สองมือแห่งความช่วยเหลือของมิโกะ
โอ้การบ้านยังไม่ได้ทำเลยทำยังไงดีล่ะ ให้ฉันช่วยนะ มิโกะ ขอบคุณนะ ฉันทำไม่ทันจริงๆ ไม่เป็นไรนะ ฉันช่วยเธอเอง เธอไหวไหม มาพิงฉันไว้เดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาล ขอบคุณนะมิโกะ เราช่วยกันทำการบ้านได้เร็วขึ้นเยอะเลย ต้องช่วยมันให้ได้ เราจะพามันไปรักษากัน ถ้าห้องเรียนสะอาดทุกคนก็จะรู้สึกดีขึ้น มาช่วยกันเถอะ เธอกำลังหาหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า ใช่แล้วขอบใจนะมิโกะ โอ้ไม่นะข้าวของฉัน ไม่เป็นไรนะเราแบ่งกันกินได้ เธอทำได้ ฉันจับมือช่วยเธอเอง เห็นไหม ไม่ยากเลย ฉันช่วยเธอได้นะ วันนี้ฉันได้ช่วยเพื่อนเยอะเลย รู้สึกดีจัง